เป็นว่าเสียว่า
เส้นทางสวยงามพี่น้อง
บ่ได้คือพ่อบางสิดิ
สิมาอยู่เนี่ย
เส้นทาง
แต่ว่าเอาหัวไปนำก่อนเทียบบ่ไปใส่มาซั่นว่า
เงียบเหงาค่ะ เขาป่า
เออ
เตรียมพร้อม
นี่พี่น้อง
ก็เลยเป็นผิดปกติได้ยินเสียงติ๊กหลายปกติปกติบ่แม่นเล่าเล่าบ่มาว่าซั่น
อันนี้เป็นเส้นทาง ขึ้นผาน้ำย้อยค่ะ
แสดงว่าสิรายการ
ขึ้นผาน้ำย้อย
ว่าซั่นคิดในใจเลย โอ้
ระวังวัวนะคะ
ว่า ว่า
อันนี้วัวภูค่ะ งัวภูเขาพี่น้อง
เออเริ่มหูอื้อแล้วเด้อ
อ่าอัน
งัวภูเขาติ
เอาขึ้นภูหูอือแล้วพี่น้อง
ไม่เพิ่นเด้องัวเออ
กลืนน้ำลายเลย
งัวน้อยปากหน้า
ระวังวัวนะคะ
กำลังหอดอีกแม่กับลูก กำลัง
นี่ค่ะ
อันนั้นเป็นเพิ่นเปิดเปิด
เอออันนี้ทางขึ้นนะคะ
เพิ่นเปิดบ่เพิ่นบ่เปิด
อ๋อค่ะทางนี้เพิ่นบ่เปิด
ขึ้นเจดีย์ชัยมงคล
เมื่อนั้นก็แชร์ว่าเพิ่นเปิด
สวยงามมากๆค่ะ
นี้ตรงทางเข้า
เพิ่นปิดพี่น้อง หาเจดีย์
เจดีย์ชัยมงคล
แต่ว่าเฮาอันเฮาสิบ่
มันปิดปกติมันก็ปิดนี่
เข้าค่ะเฮาสิไปข้างหน้าค่ะ
สวมหน้ากาก
เฮากลับมาเฮาจึงมาแวะใหม่
เฮาสิไปผาพยอม
อันบ่ลงไปทางผาน้ำย่อยข้างล่าง
เขาข้างหลัง
มาลำยอยทั้งล่างกับศาลา นี่เฮาขี่รถไปสิเฮาสิได้ย่างลงเด้
เส้นทางนี้กันระวัง
ย่างลงบักเลิกนึงเด้ เออ
ระวังรถสวนทางระวังลิงข้ามทาง ระวังเสือพร้อมเด้พี่น้อง มันป่า นี่ค่ะ เส้นทางก็สิประมาณนี้พี่น้อง
เจ้าก็กำลัง เฮ็ดคือกันกำลังสร้างกำลังก่อ
เส้นทางแคบๆค่ะ
ขนาดว่าย่างลงไปเลิกๆยังเป็นแบบ
มองใดมีทางโค้งมันก็สิมีป้ายเตือนว่าระวังรถสวน
หน้าผาบักสูง ทางเข้ามาอีหลีมันสิเป็นมาตรทาง
อ่ะ แม่นอีหลีพี่น้องมีรถสวนมาอีก เจ้าก็สิไป
อ่านเบิ่งป้ายนี่ล่ะ
นี่คือเก่า
ขับรถมั่นใจโอ้
แต่ว่ามันมีแยกอยู่ดอกมีแยกเห็น
อันนี้เป็นรถเข้าเจ้ามาหาของป่าเด้อพี่น้อง
ทางเก็บเห็ด
มาหาเก็บเห็ดมาหาคนเก็บโบม
นี่เลขคอยนี่
ให้บ้านเขาเจ้าไก่เพิ่นมา
มาเก็บเห็ดสิ มันเริ่มหลายๆมันสิโทรไปบอก
หาอยู่หากิน
ที่แกงเห็ด
เพิ่นมาหาอยู่หากินได้พี่น้องเอาซ้ำพ่ออยู่พ่อกินเพิ่นก็บ่ได้ว่าดอก
ไปเก็บเห็ด นอนแนงนอนอย่างไรนอสะ
นอแนงนอหยังก่อ
เคยมาเก็บนอแนงน้ำพวก
เออ
พอยีหำตะกี้นะมารถลูกหำ
แมนมาเรื่อยอยู่
ก็ยังจำได้อยู่ขึ้นไปเทิงขอนไม้
โอ้โหเยี่ยมใหม่ไง
ขึ้นไปเทิงขอนไม้แล้วดึงนอแนงแหมนอ
ทำไมยังไง
นี่เดี๋ยววัดผาพยอมเลี้ยวขวา
เออ
วัดผาพยอมเลี้ยวขวาพี่น้อง
เออนี่แหละนี่ละนี่ละ
เองว่าโทรหานางนี่หมู่นี่ล่ะ
นี่ค่ะ
อืม
มันว่าบอน
วัดผาพยอม
เขาเอาอีม่านในระดับเถามันยังว่าอยู่มาเสาจังหนึ่ง
คอยลงหลายคลิปอยู่ในคลิปนี้ค่ะ ก็ก็ประมาณนี้
เขาไปอีกตั้งสามโล
เหรอ
ค่ะ
ทางสิประมาณนี้เลยบ่
แบบนี้ละทางแบบนี้ละ
อืมทางสิแหละ
อ๋อค่อยๆเด้อแม่ม
สามกิโลค่ะ
แม่มค่อยๆเด้อแม่ม อันนี้เป็นเป็นทางลาดลงบ่แม่มนี่
สุด มันจะเป็นทางแบบนี้แหละโค้งไป
เป็นจังซี่แหละ
เป็นเป็น
โค้งมา
คอยไปจังซี่แหละ
ทางลง ลงลงผาลงภูบ่แม่ม
บ่ลงบ่ลงไปจังซี่แหละ
บอค่ะไปฮอดมันก็สิเป็นเป็นลงภูเนี่ยล่ะมันไออันนี้จะเป็นด้านหลังของอันภูเขาไหม นี่หลังเจดีย์
อืม
สุดเจดีย์มันก็สิอยู่หม้อง
ขณะนี้นี่เฮาอยู่ในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดหรือเขต
บ่เคยมาดอก
จังหวัดมุกดาหาร
ของมุกเหรอเด้นี่มันเส้นทาง
ผาพยอมเนี่ยเหรอ
ละเอียดมันอยู่ฟาก ทางนั้นเด้
จ้า เขตอำเภอหนองสูง
เจดี
เออ
เจดีเนาะ
แมน
อ๋อคันไกล
หลังเจดีมากกับแม่น
หลังเจดีย์มานี่เป็นเขตนี่เลยบ่
แมน
จ้า มันจะเป็นอย่างนี้
เข้าเขตจังหวัด
แต่ว่าว่าแม่นเขาเจ้า
ตลอด
มุกดาหารล่ะพี่น้อง
แบ่งเส้นนั้นบ่เส้นที่เฮาแล่นเลี้ยวๆมาบ่
แต่ว่าถ้าถ้าไปถ้ำโสมนี่ทางจะไปลำบากกว่านี้
เออติง ว่าแม่นเขาเจ้าแบ่งเส้นละเอียดกับเส้นมุกว่าแม่นแบ่งเส้นนั้นบ่เส้นทางที่เฮาแล่นเลี้ยวๆมา
ทางปลายเห
ฝากทางไปเสือไปนี่นี่นี่
บ่แม่นมาฉุกเฉินมาพ่อได้เอา
น้อย
มองนี่ว่า
พันนั่น
ฮอดแล้ว
สิมาปลูก
พันนี่
พี่น้อง
ดอกไม้อยู่แถวนี้
แหมบ่ได้ว่าเสีย
นี่นี่
เข้าเขต
มาฝากคนเด้
นี่นี่นี่
วัดผาพยอมแล้วก็
นี่ทางขวาแยก
มีเสือมีช้าง
อ๋อนี่ไงเสือ
มาจอดรถ
นี่นี่นี่ตรงหน้าผา
นี่
แม่น
นี่ที่เราไปนั่งจะงอย
อ๋อ
นี่ใช่ไหม
หิน
อ๋อ
เลือด
มันมันสิคอยอยู่แถวเดียว
เสือใหญ่
นี่เราเดินลงไปตรง
โอ
เสื้อใหญ่สองตัว
นี้เราจะเป็นหน้าผานั่งอยู่
นาเสือ
เช็คอิน
ตรงนี้
ก็เป็นตาให้นะ
ผาพยอม
เออ
อ่า
นี่แหละถ่ายรูปไปหลาย
มีเสือ
นี่
รอบแล้วนี่นี่นี่ลง
โอ้
แล้วก็มีช้าง
ไปจังซี่นี่นี่
นั่นแบบนี้ล่ะ
พี่น้อง
เราจอดรถ
แล้ว
นี่เห็นปะ
ไหน
เสือสอง
นี่บอกเขา
จอดข้างในค่ะ
ตัวช้างสอง
ไปข้างในตะก่อน
มา
นี่เห็น
ตัว
ที่นี่น่ะมันจะเป็นหน้าผาจะงอยตรงนั้น
บ่น่ะ นี่แหละ
โอ้ยโอ้ยรถแมมรถแมมเอ้ย
นั่นละ ย่าง ภาษีย่างมาทายนี่ละ
เคยมาถ่ายดูแล้วนี่แต่ว่าก็ลงไปดูแล้ว
วันนี้วันผ่าพร้อมแล้วพี่น้องคนหลาย
แต่ว่าเขาจำบ่ได้ว่าเขาลงสอง
เขาเจ้ามาหยัง
เอาคนกันหลายอยู่พี่น้อง
คนเขาเจ้าเฮ็ดบุญบ่
วันนี้วันพระไง
เอาเขาเจ้าก่อสร้างแล้วตัวนี้
แสดงว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดบุญนี่
โอ้
อืม
โอ้รถหลาย
คนก็หลายจากกันแล้วว่ามัน
วันนี้หนูไปศาลาพุ่นเลย
อันนี้บอกพระพุทธรูปองค์
อืม
ที่แมน
ขาว
แมนค่ะนี่
แม่น
หนูเคย
ล่ะ
พุทธรูปองค์
มามีแต่
เนี่ย
ขาวพี่น้อง
ศาลาไม้อันนั้นมั้งนั่น
ตั้งนี่แล้วใส่เงี้ยนี่บ่
นั่น
ยืนโพยบ่ได้ดอก
ตะกี้มีแต่ศาลาใหม่เด้
ตอนหนูมาศาลาตรงนี้ว่าท่านได้เห็นทางอื่น
ไปใส่กันเนาะ ผู้กระเทิน
โอ้ย
อุสลาแสดงว่าเขาเจ้าสิเฮ็ด
จอดอยู่หมองวัดท้าวเวสสุวรรณก็ได้ดอกมั้งเลย
เห็นบ่มี
ตรงนี้ก็ได้
ไปอัน โอ้โอ้นั่นตีถอย
ต่อช่องหนึ่งก็ได้
อันนี้หมากอีหยังพี่น้อง หมากขั้นจ้อง หมากขั้นจ้องค่ะ อ่ะอันนี้เป็นจุดชมวิวพี่น้อง
ถ้าถ้าเราไปนั่งอยู่ตรงผานางคอยน่ะจะเห็นจุดภูเขาลูกนี้โดดๆไม่เห็นกังหันลมเลย
บ่
ไหน
ในฟ้านางคอยใส่
นี่แหละที่ว่าคล้ายๆภูเขาฟูจิยาม่าน่ะ
ตรงไหน
นี่แหละภูเขาลูกนี้
อ๋อ
จุดเด่น
คล้ายๆกับ ภูเขาอะไรนะคะ
ฟูจิยาม่าที่ประเทศญี่ปุ่น
ฟูจิยาม่าที่ประเทศญี่ปุ่นพะนะพี่น้อง วิวทิวทัศน์ทางนี้ป๊าดคืองามคักแต่ค่ะ
จุดชมวิวของ
อันนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ
ของวัดผาพยอมนะคะ มันจะสวยมากๆเลย มีกังหันลมด้วยนะคะ
มองไปไกลๆก็จะเห็นกังหันลมค่ะ
กังหันลมตรงนู้นนะคะ อย่างกับประเทศอะไรนะ
ญี่ปุ่น
กังหันกังหันลม เหมือนยอดเขาฟูจิประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ
ยอดฟูจิพี่น้อง
โอ้งามหลายพี่น้อง
จ้ะผู้สูงข้างอันน้ำโขง
ข้างล่างก็สิเป็น
เป็นหมอกควันเนาะขึ้นหมอก
ทุ่งนา
ข้างคุณจะเป็นผู้สูง
ควัน
สวยงามมากๆเลย
วิวทิวทัศน์สวยอีหลีพี่น้อง
สวยมากๆเลยค่ะ ซ่อน
อันข้างนี่จะออกไปมุกดาหารถึงเส้นเอามาแต่ใส่บ้าง
ซ่อนทิวทัศน์สวยงาม
อันนี้เรามองจากมุมสูงลงไปค่ะ
อืมสวยมากๆเลยค่ะ
ข้างหลังเขา เสร็จละตรงตรงถนนตรงนี้จะเป็นถนน
คันเฮาขี่เขา
กังหัน
ที่เราจะ
ไปจั่งซี้
ลม
ไปเส้น
นั่นล่ะเฮาเลี้ยวขึ้นมาสิเห็น
เส้นอำเภอหนองโขงถ้าเราจะไปออกที่อำเภอกุฉินารายณ์ก็ได้
คือทางยุโรป อันนี้เป็นจุดชมวิวค่ะ
เดี๋ยวไปเห็นกังหันลมอยู่ไกลๆนะคะเนาะ
แล้วเราก็ออกไปที่นิคมคำสอยค่ะ โอ้ไปนี่เลยคำตรงนี้เลย
เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งพี่น้องกังหันลมค่ะ
ไปต่างประเทศเลย
ใส่น้อพี่น้องพุ่นค่ะ
ที่เฮาเลี้ยวเขานี่
ได้
ร้อยเอ็ดเราก็มีสถานที่ท่อง
เห็นหน่อยๆพุ่น
แม่
เที่ยวสวย
แต่ว่าตะกี้มัน
พุ่นมองเห็นไกลๆพุ่น
หม้องใดมันสิมีเขาเจ้าหม้องอื่นหม้อง
มันสิคล้ายๆกับอัน
ให้คอยยางมาถ่ายรูปอยู่
ผาซองนำเดะ
ภูเขาไฟ
หมองนี่จำได้
มีผาซองมีผาหยังสิแหม
ฟูจิพี่น้อง
แต่เราก็จำบ่ได้แล้วล่ะ
เขาเจ้าก็เลยเอิ้นว่าเป็น ฟูจิเมืองไทย
นางคอยนะคะเนาะมองนี้
จ้ะที่เลี้ยวเห็นไกลๆพุ่นพี่น้อง
แสดงว่ามีตำนาน
เดี๋ยวนี้เรากำลังยืนอยู่ภูเขียวค่ะภูเขียว
ผู้สาวนี่มานั่งถ่า ผู้บ่าว นั่งถ่าผู้แฟนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ สาวนาง
บรรยากาศสวย เลี้ยวเห็นไกลๆพุ่นก็เป็นกังหันลมพี่น้อง เขตจังหวัดมุกดาหาร อยู่เทิงภูเขา
กินข้าวเลี้ยงเราก็กินมาถ่ายรูป
โอ้ เสียงฟ้าฮ้องพี่น้อง
แม่เอามานั่งอยู่นี่แม่ใช่ แม่ขานี่แม่
เป็นหมอก อันนี้ตอนนี้ยืนอยู่เทิงที่สูงเลยพี่น้อง หวาดเสียวอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ ปลอดภัยอยู่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นราว
เจ้าทายให้
กันไว้อยู่ค่ะ
แต่ว่ากล่องข่อยมันสีงามพอละหันข่อยบ่ได้ ตั้งแสงตั้งสีตั้งสันอหย่างนี้เออเซลฟี่แล้วงามดีเลย
ฟ้ามัว
ธรรมชาติ
ตั้งเห็นไหม หาหมองนี้ไหม
เดี๋ยวหนูสิถ่ายให้เด้อ
สวยงามอีหลี นักท่องเที่ยวก็สิชอบมาถ่ายภาพ ไว้เป็นที่ระลึกพี่น้อง อยู่ประมาณนี้แหละค่ะ
วิวงามงามพี่น้อง เห็นแล้วก็อดบ่ได้
อดเซลฟี่บ่ได้ว่าซั่นคุณครูติ่งว่า
สวยมากๆเลยค่ะ
ทางพุ่นก็เซลอยู่ค่ะ อันนี้เป็น นักท่องเที่ยว มานำกันนี่แหละพี่น้อง มานำกันนี่แหละค่ะ คุณครูแหม่มเป็นผู้ รู้จักข้อมูลหลายก็ หมู่ก็เลยอธิบายให้ฟังมาหมองนี้ เป็นหยังก็แหม่มหมองนี้ เป็นผาเป็นจุดชมวิววางสันซะเนาะ
อืม
เป็นจุดชมวิวพี่น้อง
มันจะมีทางง้อนหิน
ตามนี้แหละค่ะช่างมันหินก็งาม ก้อนหินงามงามพี่น้อง อ่ะถ่ายให้เบิ่งพี่น้องอธิบายบ่ถูกดอกค่ะเฮาก็บ่ฮู้จักข้อมูล มากมาย
ตอนนี้ฝนก็กำลังสิตก
ก็ จะ เบิ่งความสวยความงามไปค่ะ
ไปเอยจะไปนั่งเหยียดขา ไปนั่งเหยียดขาได้อบัดสิท้ายให้
นี่ค่ะ
เอ้า
เบิ่งความ
พี่หลี
อะไรคะ
พี่หลีมานั่งเหยียดขานี่
จ้า
สวยสวยค่ะ
เดี๋ยวเด้อค่ะ พี่น้องเบิ่งถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศ โดยรอบโดยทั่วไปค่ะ
นี่